เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านตอนนี้ท่านอยู่ กับผม Devil Easy นะ แล้วก็ยังอยู่ในรายการคนอวดผี อันนี้ ท่านก็ ลงอยู่เกม Into the Dead นะ อันนี้อยู่ในช่วง วิ่ง สู้ผีนะ การวิ่งสู้ผีครั้งนี้นะ มันจะไม่มีการสิ้นสุด ภารกิจที่หนึ่งมึงต้องเอาตัวรอดให้ได้ จากฝูงซอมบี้นี้ให้ได้นะ ซึ่งกูจะตัวรอดไงครับซอมบี้แม่งเป็นแสนเลยเหี้ย และตอนนี้กูก็อยู่ อาจจะมีวิญญาณบางสิ่งบางอย่าง ก็เป็นได้ เฮ้ยกูวิ่งชนเหี้ยอะไรวะ ซอมผีวะเหี้ยเอ้ย คุณเดวิลครับมีความรู้สึกไงบ้างครับ ผมรู้สึกว่าผมเย็นๆเหมือนมีใครมา จ้องมองผมหรือผมถูกไล่ล่าไงก็ไม่รู้อะ ไม่เชื่อนะ คุณต้องเชื่อผมได้ อ๋อท่านนี่แหละค่ะ มีซอมบี้ เต็มเลยต้องการเอาเขาไปอยู่แทน กันเอาเขาไปอยู่ด้วย ไปแล้วไง ตามคุณเดวิล เขาตกอยู่ในฝูงซอมบี้ผมวิ่งชนแล้วไม่รู้อะครับพี่ กระตุก โอ้ ไอพี่ผมไม่รู้อ่ะพี่ออน อ้าว รีบช่วยเร็ว ผู้ล่าคน ผู้ที่จะวิ่งล่าท้าผีคนที่สอง ภารกิจของคุณเดวิลคนที่สองคุณฆ่า ผีให้ได้มากที่สุด ฆ่าไงอะครับ พี่แท็ก ผมก็จะมีปืนศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะ มันจะมีกระสุนอยู่ไม่กี่นัดนะ คุณต้องใช้มัน และยิงซอมบี้ให้กระจุย ไม่คุณนะของวีแท็กครับ ครับ พี่มันเกี่ยวมันมากเลยพี่ ครับ กัน คุณมาแล้วยังไงครับพี่ ดูอย่าง นี่ที่สำคัญครับ ผมเลิกเลิกกับความสูงไม่ได้พี่ คุณนี่เก่งจริงเลยครับอุ้ยผมเดินชนผมเดินชนอะไรไม่รู้พี่ โอ้ยพี่ผมติดเลยไม่รู้ ทีมงานรีบช่วยเขาแล้วทีมงาน คุณบักฟื้นไป70 วันนี้คุณยังไม่เลิกครับคุณยังจะไม่ทำรายการนี้เหรอ ยังไม่เลิกครับขอให้เขาเสนอผมตังค์100,000อะโอ้โห มา พี่เจนทำรายการต่อ ภารกิจที่3คุณต้อง ฝ่าซอมบี้ไปให้ได้อย่างเช่นเคย โอ้นะครับ พี่ผมเดินผมวิ่งชนอะไรไม่รู้อ่ะพี่ เกี่ยวกับเขาวิ่งชน วิ่งชนวิญญาณบางสิ่งบางอย่าง โอ้ยพี่ผมติดแล้วไม่รู้ทีมงานรีบช่วยแล้วทีมงาน คุณทำภารกิจไม่ผ่านนะครับคุณต้อง ตังค์100,000เลยนะพี่ ภารกิจเดิม มันง่ายๆแค่100,000ใครๆก็ชอบ นี่ถ้าคุณไม่อยากซื้อไม่ทำอะไรของ โอ้โห อุ้ยวิ่งชนเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย นะครับ ทีมงานรีบช่วยทีมงาน คุณเล่นภารกิจบ้างนะ นี่คุณเนี่ย นี่มันยังไม่เลิกอีกคนเนี่ย ผมบอกไงรายได้มันดี ภารกิจสุดท้าย คุณต้องวิ่งหนีผีได้ 1,000 เมตร ถ้าคุณวิ่งไม่ได้ มึงก็จะไม่ได้ตังค์ 100,000 บาท ปะโถ งั้นง่ายๆแบบนี้ กลัวพี่ อยาก ทำไมผมเจอ พี่ ซอมบี้นะควายเอ้ย ตอนนี้ ผีเยอะ การทำงานตอนนี้ แล้ว เขาบอกว่าได้นี้ ทีวีที่เริ่มแข่งกัน อุ้ย ต้องงานจากทีมงานไปมากมากเลย โอ้ยโอ้ยพี่ผมชนอะไรไม่รู้ คุณสามารถช่วย โอ้ ไม่พี่ผมพี่ โอ้ ชอบกันไหมล่ะครับคลิปนี้ ถ้าชอบผมก็ให้กด subscribe หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์และอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ขอให้กดแชร์ ราตรีสวัสดิ์นะครับ จะพิมพ์นี้ครับขอบคุณครับ